สวัสดีทุกท่านครับนะผม Bcguardian Z วีวันนี้ผมก็จะมาเข้าเกมนี่ Overwatch นี่มันเหมือน ติดนะ เกม Overwatch ที่เหมือนใน เอ้ย เกมโทรศัพท์ที่เหมือนใน Overwatch เออ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นหนึ่งดูดูทีมกันขาดไลฮาร์ดแกอะไรวะ เล่นไหนก็ได้นะ ไม่เอาเล่นเกนจิไปละ เกนจินี่เป็นตัวละครที่ผมหยิบมาใช้บ่อยเกือบที่สุดเลยนะ ถ้าสมมติทีมขาดไลฮาร์ดเราก็เอาไลฮาร์ดมา แต่ว่าถ้าสมมติผมอยากเล่นเล่นชิวๆก็เกนจินะ อย่างแรกนะฮะ moonwalk ทันไม่ทันก็เจ๊เม็ด อืมอืมเพราะว่าไลฮาร์ดเนี่ยส่วนมาก เออทำไมเออกลางโลกเออ นี่ครับถ้าสมมติตัวยิงมาแล้วผมก็จะกันอย่างนี้นะ โอเคไม่มาละ ฟันไม่โดนก็ โอเคอย่าเพิ่งเลือดผมใกล้หมดละ ไลฮาร์ดมันคงไม่ยิงมามั้ง แต่ไอตัวอ่าก็ นั่นผมต้องไปอีกไปหาเลือดละ โอเคบวกร้อยหนึ่ง โคตรเยอะเลย ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอกนะนาย ไม่ให้หรอกนะนาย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 โอ้โดนยึดแล้วอะไรวะ โอเคได้อยู่ได้อยู่
人剑合一，
เดอะเซ
太简单了。
โอเค อย่าเพิ่งโอเค ได้อยู่ไหมไม่ได้อือหือ แค่จะวิ่งบีบฮิวหน่อย โอเค ตอนก็เดี๋ยวนี้ผมก็ค่อนข้างชินกับเกมนี้นะ คือเกนจิเนี่ย skill จะเหมือนใน Overwatch คือสามารถปีนกำแพงได้นะ เนี่ยเราโชว์ตรงนี้นี่สามารถปีนกำแพงได้ นี่โชว์เลย โอ้ยอย่าเพิ่ง โอเค เพื่อนตอนนี้เพื่อนเราค่อนข้างดีนะ สองด้านนี้ก่อน ศัตรูนี่สามารถมาได้สองทางนะ อุ้ยอย่าเพิ่งอะไรวะ ช่างมันช่างมันครับพี่อืมอืมอืม เออโอ้โหโดน stun บ่อยนะ ไอจะไม่โดน stun หรอกโดนรัวๆแม็คครีเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมแบบ ไม่ถนัดดังแรง เพราะว่าอะไรเพราะแม็คครีเนี่ยคือแบบ ระยะโจมตีมันก็บางทีก็ใกล้บางทีก็ไกลคือไม่ลงตัวโอเคได้อยู่ อู้ โอเค เมื่อกี้ผมจะลองเปลี่ยนตัวเออมีเคมีคนเล่นไลฮาร์ละ อ่ะผมฮันโซ
印第安的战
เทคนิคนี้ผมจะก๊อปมาจากในนั้นนะ ในแบบ ยิงไปก่อน ใน YouTube คือทำนี้ไปก่อนนะ อีสแปม damage ไปก่อนนะ เดี๋ยวที่หลักของเกนจิ เอ้ย ของฮันฮันโซนี่ ตรงนี้นะ แต่ผมไม่เคยขึ้นได้สักที ได้ปะวะ คือมันติดนะ เอ้ย ได้อยู่ว่ะ มาว่ะ ผมไม่เคยขึ้นตรงนี้แล้วนะ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตประจำวัน เกี่ยวอะไรวะ โอเคได้อยู่ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้คืออย่างแรกคือเป้านิ่งอะ เป้าจะนิ่งมาก โอเคได้อยู่ โอเคจะตาย ถ้าจะตายที่ผมหาตรงนี้ไม่เจอเลยวะ จุดฮิวอะ เห็น ฮันโซนี่เป็นอีกตัวละครที่ผมแบบไม่ค่อยได้อิ่มมานะ แต่ว่า <coughs> อุ้ย ใครสแปมโอ้โห คุณจีอะ คราวนี้ฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างบุกมาค่อนข้างเร็วนะ โอเค เดี๋ยวผมต้องค่อนข้างง้างนะ ถ้าสแปมนี่มันจะไม่ค่อยโดนละ เออ เออวะเพื่อนเรายึดได้แล้ว อุ้ย เกนจินี่สำหรับผม เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เกนจิ ฮันโซนี่สำหรับผมคือ ไม่เหมาะกับการเล่นตัวระยะ เออ คือไม่เหมาะกับการเล่นใกล้อ่ะ เออ เหมาะกับการเล่นไกลมากกว่า คือถ้าจะเล่นใกล้จริงต้องนั้นก่อนนะ ถ้าต้องห่าง ห่างประมาณนึงอะ โอเค ตอนนี้ผมได้อันติแล้วนะ โอ้ มันต้องขัด ผมไปละ ผมไม่อยากจะเสี่ยงดวงอะไรมาก เออ น่าจะ spam damage ได้เยอะอยู่ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระปิบ ไฟกระปิบเลยนะบอก อู้ อ้า โซเจอร์ โหค่อนข้าง คราวนี้ค่อนข้างแบบแย่นะ คือไลฮาร์ดเนี่ย เป็นตัวละครหลักที่ควรจะบุกมากที่สุด แต่ว่าผมไม่เห็นไลฮาร์ดเลยวะ อยู่ไหนวะ โอเค เพื่อนส่วนมากจะอยู่ในนั้นกัน เดี๋ยวผมก็ ขึ้นไปช่วย เฮ้ย ทำไมขึ้น เร็วครับพี่ อย่าเพิ่งมันมันเริ่มไม่ได้ละ โอ้ ตาย แพ้ว่ะคราวนี้ คือไลฮาร์ดฟังผมอยู่ไหนวะ อ่ะ เปลี่ยนตัวแล้วนี่หว่า แต่ผมไม่อยากเล่นไลฮาร์ดเลยวะ คือคนส่วนมากมันอยากเล่นไลฮาร์ดกันนะ เฮ้ยแต่คนส่วนมากมันจะเล่นตัวเนี่ย โซเจอร์มั่ง เกนจินี่เล่นผมเห็นบ่อยมากอะ โอเค ยิงนี่ก่อนนะครับศัตรู คือเกนจิเนี่ยที่มัน เอ้ย ฮันโซนี่ที่มันจะแบบ ถ้าสมมติจะเอาง่ายๆคือตรงไหน นึง ปีนก่อน เนี่ยคือง่ายๆคือตรงไหน ที จี แน่นอนอะตรงไหน ฮันโซนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างละลายโล่ได้ง่ายนะ โอเค อันนี้เราน่าจะ ได้นะ อุ้ย เอ้ย ถ้ากลางอย่างนี้ไม่ได้ โอ้ตาย ได้อยู่ คราวนี้ฝั่งเราได้ โอเค ค่อนข้างดี
瞄准目标。
เดี๋ยวผมไปช่วยนะดีกว่า ซุ่ม <coughs> สำหรับตัวสไนเกมนี้ผมบอกก่อนไม่มีนะ เออ คือตัวสไนเกมนี้คือไม่มีเลย ผมต้องเข้ามาบวกจริงว่ะด้านนี้ โอ้ตรงเนี้ย อุ้ย
下一个目标在哪儿？
เฮ้ย ใคร ใครยิงมาวะ โอ้ เพื่อนเราโปรว่ะ โอเค คราวนี้เรา ตัวนี้คือต้องมีการระยะการง้างที่ดีมากอะ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นมาตรงนี้ดีกว่า โอเค ตอนนี้อันติผมได้แล้ว แต่ผมยังไม่ใช้ ผมรอให้มันแบบ เราข้ามยึดมาอีกทีได้ก่อน เพิ่งผมยิงนี้ก่อน ถ้ายิงด้านนี้พวกเราสามารถเล็งได้ง่ายนะ ว่าศัตรูจะมาตรงไหนกัน แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้คือมันย้อยนะ ธนูมันย้อย โอเค ตอนนี้ก็น่าจะโดนยึดกลับแล้ว เดี๋ยวผมวิ่งไปเราใช้อันติเลย
印第安的战士
โอเค นี่เล่นอย่างมีหลักการบอกเลย ถ้าสมมติเกมนี้มีตัวแท้งอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวน่าเล่นมากเลยนะ จริงๆ นี่ผมดูศัตรู โอ้โห มาเลยบอกเลย จี จี เอ็กซ์ ดี อะตรงไหน อุ้ย ตอนนี้ค่อนข้างแบบ เลือดลดแบบพุ่มพ่วงบอกเลย แบบลดแบบกระหน่ำซัมเมอร์เซล ผมต้องไปเก็บเลือดก่อน อุ้ย อย่าโดนกลับอีกนะ ไม่มาเหรอจ๊ะ อุ้ย เกนจิ เกนจิ นบ นบ เกนจิ โอ้ ฮันโซ ฮันโซ อุ้ย มันเอากันตรงนี้เลยเหรอ โอ้ ค่อนข้างเครียดเลยนะ ไม่ผมว่ามีสิทธิ์แพ้ว่ะตอนนี้ แพ้พวกผมเปล่าวะ ใช่ป่าวะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อ่า ก็เจ๊เม็ด ผมต้องเข้าไปนั้นวะ เออ เพื่อนก็ไม่เข้ากันเลย อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ไม่น่า อันนี้ไม่น่า เออ ได้อยู่ ได้อยู่ จัดไปว่ะ อุ้ย มาว่ะ ไลฮาร์ด สุดยอด อุ้ย อยากซุ่มบนมากเลยตอนนี้ ไม่ไหวละ ขอซุ่มบนหน่อย ยิงกระสุนนั้นก่อน อุ้ย อย่าเพิ่งจะโยนยิบเยอะเลย โอ้ ถ้าไลฮาร์ดบุกมาตรงกลางนี้แปลว่ามันจะตีเว้ย โอเค mission success จริงมันไม่เขียน success หรอก โอเค อย่าเพิ่งมีเราอยู่โหวตเราสิครับรออะไร ด้วยความเกลียน บอกเลย <laughs> ง่ายๆนะ ถ้า ถ้าตาต่อไปอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ หรือว่าจะให้ผมแบบ จะเล่นตัวละครอะไรเกมนี้ก็คอมเมนต์ได้นะ คือเวลาผมมีไม่ค่อยมากไง เออ เงี้ยบอกเลย มีราคาถุย ถ้าเกมนี้อัปเดตตัวละครมาจะดีมากเลยนะ โอ้โห ยอด ใครจะเล่นเกมนี้ก็ไปค้นหาใน YouTube เอานะฮะ ยกไทม์กดติดตามด้วยเด้อ บายบาย